ถ้ายินร้ายมันมีปฏิฆะโทสะเข้าไปในอารมณ์นั้น ไม่ยินดีไม่เดือดร้อนจิตแต่ถ้ายินร้ายเดือดร้อนจิต เช่นคนไม่พอใจก็หมดความพอใจแล้วต่างกันเยอะไม่พอใจนะก็คือยินร้ายนั่นแหละ เดือดร้อนแต่หมดความพอใจก็คือไม่ยินดีนั่นแหละไม่เดือดร้อนเลยถ้าว่าแสนสงบ ยุติความกระวนกระวายทุกอย่าง อย่างพระอนาคามีหมดความไม่พอใจ ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมพระอนาคามีเป็นผู้ละความไม่พอใจถูกได้แล้วถูกไหม ไม่ถูกเหรอ ถูกเหรออ้าวคุณนงนุชหนึ่งว่า ถูก และคุณนงนุชสองใหญ่ <laughs> นะถูกไหมครับ พระอนาคามีละความไม่พอใจได้แล้ว ถูกไหม อืม นะส่วนพระอรหันต์ละความพอใจได้แล้ว พระอนาคามีละความไม่พอใจได้แล้วถูกไหม อ่าถูกทำไมถึงว่าถูก อ่าพระไม่พอใจโทสะเมื่อแต่กี้บอกไปหยกหยกพระอนาคามีละโทสะได้แล้วนะ และละโลภะได้หรือยัง พระอนาคามี แต่ละได้ท่านก็เป็นเท่ากับพระอรหันต์นะสิ โลภะนั้นละไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่โลภะที่เกี่ยวข้องกับกาม นะความยินดีในฌาน หรือว่าความพอใจในขันธ์ที่ท่านดำรงอยู่ ประเภทภวตัณหาท่านยังละไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ มาพูดว่าพระอรหันต์ละความพอใจได้แล้วถูกไหม อ่า
พระอนาคาละไปแล้วเนี่ย
พระอนาคาละความไม่พอใจได้แล้ว มาพูดว่าพระอรหันต์ละความพอใจได้แล้วถูกไหมครับ อ่า ถูกนะอ่าพร้อมเพรียงกันดีถูกก็ถูกนะถ้างั้นผมขอถูกด้วยคน <laughs> นะความพอใจเป็นชื่อก็โลภะนะ ส่วนว่าจะพอใจเรื่องอะไรมันเป็นรายละเอียดไปแต่ว่า พระอนาคามีนะครับยังละโลภะไม่ได้ยังมีเหลืออยู่อีกเยอะ พอมาถึงพระอรหันต์พระอรหันต์ละโลภะได้ เมื่อความพอใจคือโลภะเพราะฉะนั้นการพูดว่าพระอรหันต์ละความพอใจได้แล้วจึงเป็นเรื่องถูกต้อง เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ นอกเรื่องนิดเนี่ยนะครับเพราะว่าติดพันกันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าหากว่าไม่มีโลภะโทสะจะมีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย ก็แสดงว่า
โลภะเป็นปัจจัย
อ่าโลภะเป็นสมุทัยนะ สมุทัยสัตว์ตัณหาโทสะเป็นทุกขสัตว์ เพราะฉะนั้น อ่าเพราะเพราะฉะนั้น โทสะก็ต้องอาศัยโลภะเกิดขึ้น ทีนี้โลภะพระอนาคามียังละไม่หมดนะแล้วทำไมโทสะหมดล่ะ สมุทัยเหตุเกิดขึ้นยังละไม่หมดเลย และทำไมถึงไปละโลโทสะได้หมดไม่มีเหลือล่ะ ครับ
อาจารย์ถามอะไรนะ
อะไรฮะ
อาจารย์ถามอะไรนะครับ
พระอนาคามี ละโทสะได้แล้วไม่มีเหลือเลยแม้โดยประการทั้งปวง แต่โทสะนี้มีสมุทัยเหตุเกิดขึ้นคือโลภะ ซึ่งโลภะนี่พระอนาคามียังละ ได้ไม่หมด โลภะที่ยังเหลืออยู่ ที่ยังละไม่ได้ทำไมไม่เป็นสมุทัย ยังโทสะให้เกิดแก่พระอนาคามี นะ เหตุยังมีและผลจะไปหมดได้ยังไง
มันก็ไม่น่าจำเป็นจะต้องว่ามีเหตุแล้วจะต้องมีผลอย่างนั้น
อ่าถ้าใช่ที่มีเหตุก็ต้องมีผลสิ เออมี มี โยนิโสมมนสิการกุศลก็ก็ต้องเกิด มีอโยนิโสมนสิการอกุศลก็ต้องเกิด <laughs> ขอให้ทราบว่าโลภะที่เป็นปัจจัยแก่โทสะก็คือความยินดีในกามคุณเท่านั้น อ่า พระอนาคามีไม่มีแล้วความยินดีในกามคุณเพราะฉะนั้นไม่มีโทสะ เอานะพยักหน้างึมงับงึมงับรับนะอาจจะเสียท่าผมอีกทีก็ได้
อาจารย์ขาที่ที่ว่ากามคุณก็คือว่าอาศัยเรือนกับไม่อาศัยเรือนอันนี้ใช่ไหมคะ
ทำนองนั้น นะครับเก่งนี่นะ เริ่มจะแตกฉาน ความยินดีในฌานเป็นโลภะไม่อาศัยเรือน ความยินดีในกามคุณนั่นแหละเขาเรียกว่าอะโลภะอาศัยเรือน เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น เป็นเพียงโลภะส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นสมุทัยแก่ โทสะ
นะคะพระอนาคามีนี่มีโลภะเนี่ยเอ่อตรงตรงส่วนไหนบ้างคะนอกจากฌานแล้วนิกันติที่ว่าเป็นโลภะนี่คือพระอนาคามีมี
ก็ในขันธ์ของท่านที่ท่านได้ นั้นยังมีละการลักตัวนะ เขาเรียกว่าภวะตัณหาอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับกามตัณหา อย่างเราเกิดมานะนะ เกิดมาปั๊บนะเออรักในขันธ์ที่เราได้มาทันทีเลย นั่นแหละคือภวะตัณหาแม้พระอนาคามีก็ยังละไม่ได้
อาจารย์คะอย่างนี้คือว่าสมุทัยของท่านนี่เบาบางไหมคะ
อะไรฮะ
สมุทัยของพระอนาคามีกับของเราอย่างเงี้ย
ทำไม
สมุทัยของท่านนี่เบาบางมากแต่สมุทัยของเรานี่หนาแน่นมาก
อ๋อไม่ต้องพูดถึงนะไม่ต้องพระอนาคามีหรอกแม้แต่พระโสดาบัน พระโสดาบันยังมีความยินดีติดใจในกามคุณแต่ยังไงก็เถอะสมุทัยของท่านนะลากลู่ถูกังท่านไปในสังสารวัฏอย่างดีก็เจ็ดชาติ สมุทัยของเรานะลากเราไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่า ไปที่ไหน แม้ว่าเราทำกุศลนะครับ จะไม่ไปอบายก็เถอะแต่ว่าสมุทัยนั้นก็เราลากเราไปเฉียดปากประตูอบายอยู่ บางคราวบาง ที่ ลากไม่ดีพรึบก็ไปในอบาย ยังมีอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นต่างกันเยอะ อ่ะต่อ เมื่อบุคคลผู้ปฏิบัติชอบนั้นมองไม่เห็นสิ่งที่ควรเข้าไปถือเอาความไม่ยินดีก็ย่อมตั้งขึ้นในจิต ความร้อนก็ย่อมก้าวลงในกาย เขานั้นเป็นผู้ไม่มีที่ต้านทาน ไม่มีที่พึ่ง เป็นผู้หาอะไรอะไรเป็นที่พึ่งมิได้ย่อมเบื่อหน่ายในภพทั้งหลาย อ้าว ความร้อนย่อมตั้งย่อมก้าวลงในกายคือในอัตภาพจริงๆแล้วก็ในจิตนั่นแหละ แล้วมันมีผลมาถึงร่างกาย คนปฏิบัติเวลาเกิดญาณ นะอย่าว่าแต่ญาณสูงสูงเลย ญาณที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ ตัณหา ตัณหาไม่อาจจะเข้าอาศัยอยู่นานๆมันแห้งแล้ง จากแห้งแล้งเป็นแห้งเหี่ยวมันนานๆเข้า จากแห้งเหี่ยวเป็นแห้งผาก ตรงแห้งผากนะไปสักพักมันจะร้อน ร้อนไปทั้งอกนั่นแหละ นอนก็ร้อนนั่งก็ร้อน ลุกขึ้นยืนก็ร้อนออกก้าวเดินก็ร้อน เป็นอย่างนี้ ไปตลอดเลยจนกว่าจะ ถึงธรรมที่เกษมธรรมที่เยือกเย็นคือพระนิพพาน เป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเราไปนะไอ้ที่เรา แห้งแล้งไม่ใช่มีญาณอะไรหรอก แห้งแล้งเพราะว่ามันขาดกามคุณ บางคนทนได้ขาดสักสี่ห้าวันแต่มากกว่านั้นกระสับกระส่าย นะแห้งแล้ง แบบไม่ใช่ถูกกำไฟความร้อนของญาณแผดเผา ความขาดแคลนกามคุณแผดเผา บางคนจ้าเจ็ดวันได้สักสิบวันก็จะกระสับกระส่ายอย่างนี้ แห้งแล้งไปไม่ถึงแห้งเหี่ยวอะไรกับเขาหรอก ไม่ไปตามลำดับหรอก ในที่สุด ออก ออกก็ชุ่มชื่นตามเดิม กลับถึงบ้านก็ ปุ๊บ อาจจะไม่กลับยังไม่ถึงบ้านทันทีนะแวะกินนั่นกินนี่ข้างทางแต่ก่อน ให้มัน สำราญอะไรกันแต่ก่อนพอถึงบ้านนะครับ แน่นอนเลยหยิบไอ้รายการโทรทัศน์ออกมาดูว่าคืนนี้อะไรเธอ พูดง่ายๆว่าตายอดตายอยาก เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดไม่ได้ว่าใครหรอก มันเป็นเรื่องของธรรมะ ไม่ใช่เรื่องของบุคคล เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปเข้ากรรมฐาน พอเขาถามเขาว่าเข้ากี่วันเจ็ดวันเอ๊ะ เจ็ดวันเท่านั้นเองคือตัวเองนะสิบห้าวันเดือนนึงเก่งกว่าเป็นไหนไหน ขอให้ทราบว่าคนนั้นไม่ได้ความ เอาจริงๆ ไอ้การที่เอาจำนวนวันมาเทียบพูดข่มคนอื่นว่าแน่กว่านะคือว่าไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแก่การละกิเลสของตัว นะแทนที่จะเกิดอนุโมทนากลับไปเยาะเขาว่าว่าไม่แน่จริงนะ แล้วก็อย่างคนที่ก็ตั้งใจเข้าหลายวันแล้วก็อยู่ไม่ได้นะ นะมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นปฏิปทาที่ไม่คุ้นเคย ส่วนมากไอ้ความเข้าอกเข้าใจก็ยังไม่ดีไปปฏิบัติแล้วไปบังคับจิตตัวเอง จะเป็นอย่างนี้ให้อยู่กับกรรมฐาน ใครมันจะบังคับอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน มันเป็นภาระแสนเข็ญเครียดว่างั้นก็แล้วกัน กะว่าอยู่สิบวันห้าหกวันเท่านั้นไอ้เดือดร้อนต้องออก เป็นอย่างนี้ แต่ส่วนที่ขาดกามคุณไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้องอาศัยเวลากันตั้งนั้นนะให้มันคุ้นเคยค่อยๆยอมรับไป
ที่ว่าร้อนร้อนด้วยญาณเนี่ย
อ่า
ทำไมท่านไม่ออก
โอ้ถ้าร้อนด้วยญาณมันไม่มีปฏิฆะ มันแปลกที่สุด
ท่านก็ยินดีที่จะร้อนอยู่
อ่ายินดีที่จะร้อนยอมรับความจริง แต่ทีแรกที่เพิ่งจะเจอเจอร้อนอย่างนี้ก็ตกใจกระสับกระส่ายเหมือนกันนะ เพราะตัณหามันก็ดิ้นไม่ยอม แต่ต้องอ่ะอย่างนี้ก็ต้องท้ายธรรมะอย่างอื่น เช่นนะรู้จักจะพิจารณาว่าอันนี้อย่างเดียวแต่นั้นที่ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ แล้ว มันมีอย่างนี้ด้วยนะจริงอยู่นะ ร้อนมันไม่น่าจะทนได้ ร้อนเผาแต่มัน มีความโล่งใจสบายใจอยู่ เกี่ยวกับว่าโอ้ เราเนี่ยเจอแล้วปฏิปทาที่ให้พ้นทุกข์ส่วนหนึ่งเราเจอแล้ว ไอ้ข้อนี้เป็นเหตุให้เกิดวิริยะไอ้ขันติสังวรอดทนอดกลั้นได้ คล้ายๆกับว่ามาเจอแล้วก็กลับทิ้งไว้ที่นี่ มันก็น่าเสียดาย ตั้งใจว่าจะอยู่กี่วันก็ขอให้อยู่ได้ก่อนเถอะอย่างนี้นะครับมันทนได้ และอีกอย่างคนปฏิบัติมาจนถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ใจน้อมไปหาความสิ้นทุกข์มากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นพอทำไว้ในใจว่าเนี่ยอุบายนี้แหละ จะเป็นเหตุให้เราสิ้นทุกข์ มันจะเกิดความสบายใจความสบายใจอยู่กับความร้อนได้ สบายใจว่าเป็นหนทางพ้นทุกข์ เช่นเดียวกับคนที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยนะถูกฉีดยาเอาถูกเข็มแทง เจ็บจะตายแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เกิดความสบายใจว่าเราจะหายป่วยไข้ เพราะฉะนั้นทนได้ของแค่นี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ
อาจารย์คะพอใจตรงนี้ใช่ตัวฉันทะหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
ในตัวพอใจตรงนี้ใช่ฉันทะหรือเปล่าคะตรงที่ว่าญาณเกิดขึ้นแล้วแบบที่ว่าร้อนแล้วท่านยังพอใจอยู่ว่าโอ้เราเห็นทางส่วนหนึ่งที่จะพ้นทุกข์ทำให้พอใจที่จะปฏิบัติต่อไปเพื่อ
เออ ฉันทะ มันมันมากกว่าฉันทะนะคือฉันทะแน่นอนมันก็ต้องมี อ่ามันแบบเห็นคุณของการปฏิบัติ อย่างนั้นมากกว่ามันน่าจะปัญญานั่นแหละ เอ่อ พอความร้อนยากก้าวลงในกายเขานะก็เป็นผู้ไม่มีที่ต้านทานไม่มี ที่พึ่งเป็นผู้หาอะไรอะไรเป็นที่พึ่งมิได้ย่อมเบื่อหน่ายในภพทั้งหลายที่ท่านพูดย่อ รวบรัดเสีย ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งเข้าไปสู่กองไฟใหญ่ที่มีเปลวลุกโพลง เขานั้นเป็นผู้ไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่พึ่งเป็นผู้ที่หาอะไรอะไรเป็นที่พึ่งมิได้ ก็พึงเบื่อหน่ายในกองไฟฉันใดขอถวายพระพร เมื่อบุคคลผู้ปฏิบัติชอบนั้นมองไม่เห็นสิ่งที่ควรเข้าไปถือเอา ความไม่ยินดีก็ย่อมตั้งขึ้นในจิตความร้อนก็ย่อมก้าวลงในกาย เขานั้นก็จะเป็นผู้ไม่มีที่ต้านทานไม่มีที่พึ่งเป็นผู้หาอะไรอะไรเป็นที่พึ่งมิได้ย่อมเบื่อหน่ายในภพทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลผู้มีปกติเล็งเห็นภัยในสังขารที่เป็นไปนั้นมีปกติเล็งเห็นภัยในสังขาร ก็คือว่ามีปกติเจริญปัญญา เห็นภัยคือเห็นของความเป็นของน่ากลัวในสังขารที่เป็นไปนั้นย่อมเกิดความคิดอย่างนี้ว่าสังขารที่เป็นไปนี้ร้อนแผดเผาลุกโลงมีทุกข์มากมีความแคบแค้นมากหนอ ถ้าหากว่าใครๆจะพึงได้ทำอันหาสังขารมิเป็นไปมิได้ซึ่งสงบนี้ที่ซึ่งประณีตนี้ไซ ทำอันหาสังขารเป็นไปมิได้นี้ก็ต้องได้แก่ทำอันเป็นที่สงบสังขารทั้งปวง พอไปเจอเจออย่างนี้แล้วก็จะเห็นคุณของพระนิพพาน เห็นภัยของสังสารวัฏ เห็นโทษของ เห็นภัยของสังขาร เห็นโทษของสังสารวัฏคราวนี้ก็เห็นคุณคุณของพระนิพพาน เพราะคำว่าทำอันหาสังขารเป็นไปไม่ได้ซึ่งสงบซึ่งประณีต นี้ เป็นอันกล่าวถึงพระนิพพานนั่นเอง แน่นอนว่าจะต้อง ตรงกันข้ามกับสังขารกล่าวคือเป็นที่สงบสังขารทั้งปวง เป็นที่สละอุปธิทั้งปวงอุปธิแปลว่า ที่ทุกข์เข้าไปตั้งอยู่ นะก็เรียกอุปธิ ได้แก่กิเลส อภิสังขาร และก็อุปาทานขันธ์ กิเลส ชัดอยู่แล้ว แต่เล็งเอาอวิชชาและ ตัณหาเป็นสำคัญ หัวจักร ของ ทุกข์ อภิสังขารก็หมายถึงกรรมดีกรรมชั่วนั่นเอง และก็อุปาทานขันธ์สามอย่างก็เรียกว่าอุปธิ ถ้าเราจะนี่แหละเป็นที่ขังที่เข้าทุกข์เข้าไปตั้งอยู่ พูดง่ายๆว่าทุกข์เข้าไปตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยธรรมเหล่านี้ หรือจะหาทุกข์ได้ก็ในธรรมเหล่านี้ เป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่สำรอกราคะ เป็นที่ดับดับตัณหานั่นเองเป็นนิพพาน เมื่อเป็นอย่างนี้จิตของเขาก็ย่อมแล่นไปย่อมเลื่อมใสย่อมบันเทิงย่อมยินดีในธรรมอันหาสังขารเป็นไปมิได้ว่าเราได้นิสรณธรรม ธรรมอัน ธรรมที่เล่นออกไปจากทุกข์เลวหนอดังนี้นะ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับก็ย่อมบันเทิงเพราะฉะนั้นคนที่ได้ ญาณสูงสูง จะพยญาณก็ตามญาณที่เห็นเป็นภัยอาทีนวญาณก็ตาม อาทีนวญาณแปลว่าญาณเห็นว่าเป็นโทษ นิพพิทาญาณญาณที่เบื่อหน่ายก็ตาม ท่านรวมเป็นญาณเดียวกันว่านิพพิเรียกว่านิพพิทาญาณ เพราะเกิดเบื่อหน่ายอย่างนี้แล้วนะครับก็ต้องเห็น คุณของพระนิพพาน ว่าเป็นธรรมที่เกษมที่ปลอดภัย จากกิเลสทั้ง ทั้งหลายทั้งปวง เป็นธรรมที่สลัดออกไปจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง นะตอนนั้นแหละ เราได้ ใจน้อมไปก่อนยังไม่ได้แต่ว่าเห็นว่าเราจะได้ พอถึงมรรคถึงผลเราถึงมรรคเรากำลังได้ ถึงผลเราได้แล้ว <laughs> นะ เอ่อนี่ตั้งแต่นิพพิทาญาณไปนะครับไปจนกระทั่งถึง โคตรภูเราจะได้ ตอนมรรคเรากำลังได้ตอนผลเราได้แล้ว <laughs> เป็นอย่างนี้ ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าบุรุษคนหนึ่งหลงทาง ดิ่งไปผิดที่พอพบเห็นทางออกเข้าก็แล่นตรงไปทางนั้น เลื่อมใสบันเทิงยินดีอยู่ว่าเราได้ทางออกแล้วหนอดังนี้ฉันใด ขอถวายพระพรจิตของบุคคลผู้มีปกติเล็งเห็นไปในสังขารที่เป็นไปอยู่ ย่อมแล่นไปย่อมเลื่อมใสย่อมบันเทิงย่อมยินดีในธรรมอันหาสังขารเป็นไปไม่ได้ว่าเราได้นิสรธรรม นิสรณธรรมแล้วหนอดังนี้ฉันนั่นเหมือนกันนะ เวลานี้การปฏิบัตินะครับโบก โฆษณากันว่าเป็นเหตุให้ถึงนิพพาน แต่ว่าไม่เห็นมีการกล่าวถึงการพิจารณาสังขารพูดง่ายๆว่าไม่มีการกล่าวนามรูปการกำหนดนามรูป แถม พูดในลักษณะตรงข้าม สวนทางกับทางไปพระนิพพานซะเลยซ้ำ ว่าปฏิบัติแล้วโมจิตใจมันสงบมันไม่กระวนกระวายเป็นสุข นะ สุขไหนจะมาสงบเหมือนอย่างข้อปฏิบัติอันนี้เล่าในอะไรต่ออะไรนะครับสุขอยู่อย่างนั้นมันก็จะไปเบื่อหน่ายสังขารอะไรกัน เมื่อไม่เบื่อหน่ายสังขารใจมันจะเล่นไปหาธรรมอันเป็นที่ สงบสังขารได้ยังไง เรายังยินดีในดำอยู่อะ พอใจในดำเห็นว่าเป็นของดีนะ แล้วเราคิดเราจะผละดำไปหาขาวได้ยังไง นะต้องเห็นดำว่าไม่ดีแต่ก่อนมีโทษอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก่อน จึงจะผละจากดำไปหาขาวได้ นี่ก็เหมือนการต้องเห็นโทษของสังขารซะก่อน ด้วยการเจริญวิปัสสนาเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ จิตถึงจะผละจากสังขารด้วยอำนาจของความหมดยินดี เล่นไปหาธรรมที่หยุดยั้งสังขาร นะที่ท่านเรียกในที่นี้ว่าที่สงบสังขารคือพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเพื่อพระนิพพานนะเอาก็จริงๆว่าตามท่านผู้เป็นบัณฑิตนะ ไปปฏิบัติทำไมนะต้องการจะถึงพระนิพพาน ดัดจริตพูดไปทั้งนั้น ยังไม่เห็นทุกข์ยังไม่เห็นไอ้ความเป็นของไร้สาระของสังขารเรียกมีอย่างเลยอยากจะถึงพระนิพพาน คนที่อยากถึงพระนิพพานต้องการพระนิพพานจริงต้องเป็นคนที่มีปัญญาเห็นทุกข์เสียก่อน เกิดวิปัสสนาปัญญาเห็นไตรลักษณ์ในสังขารซะก่อน สังขารตัวยังเอาอยู่แล้วมาบอกว่าฉันต้องการพระนิพพานอันเป็นที่หยุดสังขารมันจะเป็นไปได้ยังไงมันขัดกันในตัว ทีนี้ใครก็มาถามว่าปฏิบัติทำไมจะตอบก็ยังไง อย่าให้เป็นการดัดจริตพูดเอาจริง
เป็นปัจจัย
ๆฮะ
เป็นปัจจัย
ฮะสั่งสมปัจจัยไว้ ฮะอย่างนี้ถูกที่สุดนะ สั่งสมปัจจัยเอาไว้สำหรับความสิ้นทุกข์ เรารู้อยู่ว่าคำของบัณฑิตเนี่ยนะ เป็นคำที่มีประโยชน์แท้ นะมีผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามจริง ไอ้การที่เรา ยังไม่รู้คุณของพระนิพพานก็เกี่ยวกับว่าเรายังไม่เห็นโทษของสงสังขาร แต่ถ้าหากว่าเราสั่งสมปัจจัยไว้อย่างนี้เราอาจจะมีปัญญาเห็นโทษของสังขาร นั่นคือความสวัสดีของเรา ในอันที่เรา จะ เจริญอธิกุศลสืบต่อไปจนถึงพระนิพพานได้ในการ นะภายหลังนี่เป็นอย่างนี้ พอดีหมดเวลานะพักกันสักสิบนาที